เอาคุณอ้าวสวัสดีครับ
ขออนุญาตต่อหมอแป๊บไม่ค้าง
ครับพี่ อันนี้เขาเขาจะมาขึ้นแกงกันเหรอพี่
ไป
พี่สวพี่ใช่ครับ
ตรงนู้นน่ะเหรอ ขึ้นแกงต้องขึ้นที่ใคร
นั่นเลยครับ
เป็นไง
ทำอะไรไหม
อยู่ปะนี่
อยู่ค่ะว่าไงคะ
ขึ้นแก๊งครับ
ขึ้นแก๊งส่งรายชื่อมาค่ะแล้วก็ส่งโลโก้แก๊งมาที่ทะเบียนแก๊งเลย
มีโกโล่ยัง
โอเค
มันมีโกโล่หรือยัง
โกโล
โลโก้
โลโก้โลโก้พี่โกโลอะไรนะต้องข้อพิกว่ามันนึง น่าจะพิกว่า ทักทาย
ส่งให้ใครอะในในในนั่นนะ
บางเอาเลยไหม
ได้ครับ
ส่ง
บางเอาเลยไหม
มี
ให้ทะเบียนอุ้ยขอโทษค่ะส่งให้
เออ
เอาเอา
ส่ง
อ่า
เอา
ให้ทะเบียนแก๊งค่ะส่งให้
อ่า
ให้มินเปิดวะ
ทะเบียนแก๊ง
มีมีโลโก้แล้วก็อะไรไหมครับโลโก้รายชื่อแล้วก็
โลโก้รายชื่อแล้วก็อย่าลืมสีสีเสื้อแก๊งด้วยนะคะ
โอเคสูตรใช่ไหมครับสูตรโอเคไฟล์สูตร
บางเปิดก่อนได้เปรียบนะเอาเลยปะ
เอาดิไม่มีมีดเอาดิ ใครมีมีดบ้างแทงหน่อย
บางก็เปิด นี่ผมกระซิบนะผมกระซิบนะเดี๋ยวบางเปิดจันพิงเลยนะ
อืม อืม
นี่ผมผมกระซิบนะจันพิงไม่ได้ยินหรอกโอเค
โอเค
แต่ว่า
เพราะเราอยู่คุณเคลียร์กันอยู่
อืม อืมในห้องไหน
สูตรเราก็ต้องให้พี่กล้วยมาติดต่อลงใช่ปะเพราะว่า พี่มโหยังไม่มีสูตรใช่ปะ ฮัลโหลหูดับ ฮัลโหลหัวไหล่ โอเค พี่พิงได้ยินป่ะพี่
ได้ยินได้ยิน
เอ้า โอเค
กิจกรรมฝากบอกสำหรับคนที่ไม่กล้ากลัวสารภาพ มีคนโทรให้ด้วยวะ
ไม่แก๊งใครอะพี่สวเหรอ
ลูกรักของเรา รางวัลเอ็กซ์คลูซีฟที่หาที่ไหนไม่ได้แน่นอน
เราต้องเรียกใครอะพี่
อันหนึ่งจะถามอยู่วะไม่รับ เจ้าไม่รับสาย
โมโหไปไหนต่อ
ต้องทำกันดี
ต้องรอคุยเรื่องนี้แหละครับเรื่อง
โอเคครับเจอกันเจอกันเจอกัน
โอเคครับพี่ไว้เจอกันครับ
มาตึมเลยวะ
อื้อหือ
ขึ้นแกงกันตึมเลยอะนี่ก็น่าจะครบแล้วแหละดูดิ
หัวเขียวๆอ่ะไอ้เหี้ย
ร้อยสล็อตจะมาถามเนี่ยว่าต้องเสียตังค์เท่าไหร่
ๆโอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยหิวเลือด
ฮัลโหลอยู่ไหมเอ่ย
ครับ
สอบถามเรื่องไอ้เนี่ยไอ้ลงทะเบียนแก๊งก็คือแค่กรอกในนั้นคือเสร็จเลยใช่ไหมครับ
ทะเบียนแก๊ง
ใช่
ไปพิมพ์ที่ไปพิมพ์ไปพิมพ์ที่อ่า Discord ทะเบียนแก๊งอ่ะถ้าเกิดคน
อ่าพิมพ์ไปแล้ว
อ่าแล้วก็รอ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 
อันนี้
ไข่หวาน แค่นั้นเลย
ต้องทำอะไรไหม
ยยังไม่ต้อง ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเสื้อเสื้อเสื้อสูทถ้าเกิดไม่มีเสื้อสูทแล้วต้องต้องมาคุยเรื่องค่าใช้จ่ายอีก
มีเสื้อสูทแล้ว
โอ้โหงั้นต้องรอไข่หวานเลยอ่ะจาน
อ่าอ่า
เขารับจ้างบอกรักอยู่อ่ะ
โอเค
โอเค
ไม่รีบก็ได้ แค่แค่แค่กรอกในนั้นใช่ไหมถ้าอะไรชื่อ
ใช่ใช่ว่าว่าแต่สนใจใช้บริการไหม
ไม่สนครับบอกเองได้
ใช่เหรอ
เขาเถียงเริ่มสู้ไม่ได้เขา
ถือว่า โอเคจานเดี๋ยวรอรอไข่หวานว่าง
ใช้ใช้เสียงสู้พี่
เออ
ใช้เสียงสู้
เสียงแข็งชาติพี่จะทำอะไรพี่ขึ้นคนอีกแล้วเหรอ
อันนี้คือฟังฟังเมื่อกูเห็นพวกเดินขึ้นมา
ลงล้างไป
เลยเข้ามา
ลงไปยี่กำลังไป
อันนี้ทำอะไรกันเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะอันนี้อะไรทำอะไรกันอ่ะ
จะมาถามว่าสองร้อยสล็อตมันต้องขึ้นอะไรไหม
ใช่พี่
ก็มาลงสูตรขาวตอนนี้
ใช่
อ๋อ
เออดูนี้เขาจะ
ใจดีนะผมรู้พี่ใจดีก็ใส่ด้วยกันเลยได้
เขาจะทำอะไร แก๊งน้อยหรือเปล่า
ใส่ด้วยกันได้หรือเปล่า
ทำอะไรหรอกมั้งใจดีนี่
เอางี้เอางี้พี่พี่พี่บ๊อบพี่พี่สูตรขาวดำใช่ไหมผมดำขาว
ขาวเออดำเออดำขาวอ่ะไป
ติดต่อนายก
โดนคู่เลยเหรอโดนคู่เลยเหรอ
สุดขาวสุดขาว
อันนี้ไอ้มึงจับคู่ใครอ่ะปะโห
พี่ทิ้งครับ
พิงกับใคร
พี่พิงพี่พิง
สองคนเหรอ
พี่กัวแล้วก็เมลอนครับ
อ๋อไอ้ไทยอ่ะ
กูกับกูเพื่อน
กับใคร
แล้วก็ลุงเริงฮอก
อ๋อ
โอ้โหแล้วสองคนนี้
กูรู้เรื่องมาจากไอ้นี่
ไม่ไม่อยู่
ไอ้พี่บังเขามาขอใช้สีสูตรกู
จำง่ายปะ
แต่เป็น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 ตัดอ้อยไง
อ๋อ
สีขาวอ่ะตัดอ้อยสีขาวแบบสกอย
เฮ้ย spoil ปะเนี่ย spoil ปะเนี่ย
โอ้ดูดีดูดีโอ้
เขาปกปิดเขาปกปิดไว้แล้วก็รู้กับพี่สองคนไม่มีมาบอกหมดเลย
ไม่แต่แต่มึงก็ไม่นึกเอามึงไปนึกเอาว่าใช้โทนสีแล้วบ้างนั่นแหละ
ขาวล้วน
มันไม่ใช่ขาวล้วน
ขาวล้วน
มีสามอีกสองสีผสมเข้าไป
ไม่ไม่ถึงเนี่ยใช้ขาวล้วน
ฮัลโหลครับ อันนี้มาขึ้นแก๊งกันหมอ
พี่ใจ
ครับผม
อะไรนะครับ
ผมส่งเลยเส้น
ผมโสดครับกันแหละ
อะไรอ่ะเขามาขึ้นแก๊งเขาถามมาขึ้นแก๊งกันเหรอไม่ได้
ไม่ไม่ ใช่ อันนี้แก๊งอะไรอ่ะ
โถมีมันโตมัน
แก๊งพี่แดง
ดอนกอยครับ
แก๊งแก๊ง
มโหฬารดีครับ
แก๊งจีดีครับ จี ดี
แก๊งดอนกอยครับ
แก๊งจีดีครับ
ได้ครับ
แก๊งพี่แดงฮะรู้จักไหม
แก๊งจีดีครับ
ได้ได้
ดุ้งกุยดุ้งกุยครับ
เดือกุยเดือกุยเดือกุยคืออะไรอ่ะ
ใครมันลงอะไรวะน่ะไม่โดนเหรอพี่มันไม่โดนเหรอ
ไม่โดนแค่มันเป็นคำพูดแบบไอ้นี่ไงแล้วรูปภาพประกอบ
มีมี
รองเท้าแปะอัดหน้า
สรุปพี่ชัยอยู่แก๊งอะไรกัน
ผมอยู่เอ่อดอนกอยฮะ
ดอนกอยคืออะไร
ผมอยู่กอยดอน
แก๊งไงฮะก็แก๊งฮะ
ดันก่อน
เนี่ยเนี่ยดอนกอยเนี่ยอยู่สิเนี่ยมีสองร้อยกว่าคนนะตอนเนี้ยกำเนี่ยตังค์ในกระเป๋าสองร้อยกว่าล้านเอามาจ่ายค่าสล็อตอ่ะเอาเงี้ยเอางี้ดีกว่า
ว้า
เต็มหกสิบเต็มหกสิบเต็มหกสิบ
หนูก็ไม่อยากจะโม้หรอก
เอางี้ดีกว่าเต็มหกสิบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตอนนี้เออมาสร้างแก๊งใช่มาสร้างแก๊ง
คือหนูก็ไม่อยากโม้แล้วนะว่าหนูมีมรดกจากป้าประมาณแปดพันล้านบาท
ถึงเวลาโมแล้วสิ
เก็บไปใช้ครับ เก็บไปใช้นะครับ
โกหกเขาก็
คือหนูก็รู้จะแบบเอาไปใช้อะไร
อ๋อโอเคครับ
เข้าใจ
โอเคโอเคผมไม่ได้โกหกนะครับเมื่อกี้
ไม่สกาเลตส
ผมไม่ได้โกหกนะ
พี่มาโห แต่งตัว
ครับ
แต่งตัวคี
ไอ้นี่มันไอ้บะหมี่ไม่ใช่เหรอ
มาโหเหรอ
ใช่
ไอ้บะหมี่เหรอ
มาโหไม่ได้อ่ะโอ้ขอโทษนะมาโห
ก็ดูดิร้อยวันพันปีไม่เคยแต่งตัวแบบนี้แล้วแต่งคู่กับสาวด้วย
แต่แต่แบบ
อันนี้ไอ้บะหมี่ปะเนี่ย
ใครเป็นใครแล้วว่าตอนนี้
อันนี้ใครเนี่ย
จะมองยังไง
โอ้สกาเลต
เลิกแล้วเหรอ
สกาเลสสกาเลส
เกียว
เดี๋ยวอะ
ไม่ใช่สกาเลสอะไรเออ
ยังโม้ไม่เสร็จ
เกียวเหรอ
ไอ้เจ๊มึงคุยกับกู
คือคือก็ไม่อยากจะโม้นะครับว่าแบบเออเนี่ย
ต่อยผมตังมาเลยหนึ่งพัน
เนี่ยทิ้งมรดกไว้ให้แปดพันล้าน
ใครเปิดวิทยุวะ
มีรถอีกเก้าคัน
เสียงอะไรวะ
เดินไปไหนก็มีมีเสียงตามแบบไม่พูดพูดไม่
รถ อีกหกสิบคัน
ไม่ เนี่ยดูดิเอา
มีแท็กสามสิบคันเงินสามสิบล้าน
คือ คือไม่ได้ไม่ได้อะไรนะ ผู้ชายที่อยู่ตรงเนี้ยครับ ขอยืมตัวถ่ายหน่อยได้ไหมอยากอยากโอดว่าแบบเฮ้ยวาเลนไทน์เลยเหมือนหน้าพวกไม่มีคู่
เร็วเร็ว
เนี่ย
เร็วเร็วเกะเลยเกะบอก
ไม่ไม่
แรงจัดเลยโอ้โห
โสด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 
อยากได้แบบ
กลัวอะไร
สิบคนอย่างเงี้ยสิบคนอย่างเงี้ยได้ปะ
พี่ผมเลยครับพี่ผมเลยเนี่ยพี่ผม
แบบ สิบ คนยืนเลี้ยงเพลง
เออ
หัวชมพูแบบปุ๊กปิ๊กเลย
นี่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 ยืนตรงนี้เลยเนี่ยมันยืนตรงกลางเนี่ย
เดี๋ยวต้องเดี๋ยว
ตรงกลางเลยระหว่างกลางเลยตรงนี้เลย
เออ
นุ่มนุ่มนุ่มยืนตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวเขาจะพอได้รูปเออตรงกลางอ่ายืนยืนยืนตรงกลางเนี่ยแล้วถ่ายรูปเลยนั่นแหละนั่นแหละไง
โอ้ยสกาเลตนะถ่ายรูปกันเถอะ เออ
ถ่ายเดี๋ยวดูถ่าย
อ๋อโอเคโอเค
มีผู้หญิง
มันสะเก็ตไป
คุณครูขึ้นหรือยังอ่ะ
อีกคู่โอเค
ขึ้นแล้ว
ไอ้ไข่ไม่อยู่เหรอ ขึ้นกับใครอ่ะ ไอหวานอ่ะ
ขึ้นในดิส
เอาต้องแจ้งข้างนอกเหรอ
ไม่มันเป็นในลงทะเบียนแก๊งอะ
พี่มีใครโกปะเนี่ยพี่ในนี้
มี
กู
คนอะเกือบทุกคนตรงเนี้ย
ว่าไงว่าไงมันไม่ได้โก
ทำไม
ทายมึงมึงเป็นในดิสดิ
ให้ปิดตรงปิดเสียงมา
เออให้ปิดเสียงปะ
พี่เสียงพี่เสียง
หน้าไหนพวกไม่มี
เออว่าปิดละ
แป๊บนึงนะ
พี่ได้ยินพี่
เออ
เออได้ยิน
อ่า